สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่กับ game SpongeBob Tower Defense นะครับ ตัวนี้ game อัปเดตใหม่เลยทุกคนนะครับทุกคน โอ้โห อัปเดตไวมากนะ game นี้นะครับ ก็เป็นอัปเดตที่เท่าไหร่แล้วนะ อัปเดตที่ 23 แล้วนะครับผมโอเค เรามาดูกันดีกว่านะว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับทุกคน ตอนแรกก็คลิกเขา <laughs> ลิ้นพัน ก็อัปเดตแรกนะเป็น Beamy Buddy Need a Friend นะครับทุกคน อันนี้เขาบอกว่าให้เราทำ quest กับ Beamy Buddy นะฮะ for exclusive reward นะครับผม แล้วก็เราจะต้องรีบทำก่อนที่มันจะจบอีเวนต์นะครับ เพราะว่าเป็นตัว Exclusive เป็นพิเศษนะนี่ฮะตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูกันนะฮะ เราไปดูอันอื่นก่อนดีกว่าที่อัปเดตมานะครับ ต่อไปเป็น Refresh Merchant Offer นะครับผม ตอนนี้เรามีตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไอ นี่ Merchant ตรงนี้นะครับ มันจะ refresh ทุกๆ15 นาทีนะครับ ทุกคน เห็นเขาว่ามางี้นะไอตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาบอกจะ refresh ทุก 15 นาทีนะครับ ทุกคน แล้วก็มีโอกาสที่เป็นแรงมากเลยที่จะได้เป็น Special Gem Offer นะครับ อันนี้เอ๊ะตรง Merchant Offer หรือเปล่าตรงนี้ หรือว่ามีอีกที่หนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ ผมพยายามสำรวจดูแล้วนะครับ ก็มีแค่ตรงนี้ที่เป็น Merchant นะครับ แต่อันนี้มันเป็นเขาบอกตอนแรกมันเป็น 15 นาทีทำไมเป็น 30 นาทีนะ เพราะงั้นถ้าเกิดใครเจออะไรที่แบบนอกจากไอ้ตรงนี้ก็บอกได้นะครับ ว่าไม่ใช่ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะฮะ เป็น New Raid Shop and Map Relation นะทุกคน ก็คือเขาบอกว่า Space Golden Spatula นะครับ ก็มีของใหม่มานะ เป็นMythic ชื่อว่า Barnacle Man นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะ Raid Shop ตรงนี้ ปึ๊บ Barnacle Man เดี๋ยวดูซิ โอ้ นี่ครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ฮะ Barnacle Man นะฮะ นี่ โอ้ โจมตีเป็น Full LE เว้ย ไม่ธรรมดานะครับ เขาบอกว่าเป็น Barnacle Man นะฮะ แล้วก็นะฮะ Raid Now จะเปลี่ยน raid นะฮะ ทุกๆ30 นาทีนะ จะเป็นแบบ Bubble Bowl นะครับ แล้วก็ Mythic 8 นะ จะแบบดีไปเรื่อยๆทุกๆ30 นาทีนะครับ มันจะ refresh ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ก็จะวนๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวใหม่นะครับ เป็น Barnacle Man นะครับ น่าสนใจมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไว้ถ้าเกิดได้มาไหร่เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้ซื้อเป็นระดับตึงๆเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปเป็น Operation Evil Lunch Today นะครับทุกคน อันนี้เขาบอกว่าเราต้องสำเร็จ quest Mermaid Man นะ เพื่อได้รับของ OP Reward ก็คือแบบของระดับสุดยอดนะ เป็น เก็บพวก Milestone Unlock Exclusive Invisible Boat Mobile Mouse อะไรต่างๆ ก็คือเป็นแบบรถต่างๆ อะไรอย่างงี้นะครับ ก็อีเวนต์ก็จะจบนะครับ จะมีอยู่ 4 week ด้วยกันในอีเวนต์นะครับ ต่อไปก็เป็น Mobile Video Reward นะก็คือสำหรับเขาเรียกอะไรนะ มือเครื่องมือถือนะครับ ของคนมือถือเนี่ย เราสามารถดูวิดีโอเพื่อรับ reward ฟรีได้นะครับ อะไรอย่างงี้นะแต่ของคอมยังไม่ขึ้นมานะ ก็ต้องดูวิดีโอเพื่อรับ Bubble Mouse นะทุกคนนี่ฮะเขาประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นเพิ่มของใหม่มานั่นเองนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า returning player ผู้เล่นที่กลับมานะครับ จะทำให้เราได้แบบว่า รถแล้วก็ได้อาหารนะครับ มาในการเริ่มต้นนะครับ ในวันต่อไปประมาณนี้แล้วก็ไป crafting นะครับ ระบบ crafting จะมาใน Friday ก็คือวันที่6เดือน13หรืออะไรวะเนี่ยหรือ13เดือน6อ๋อ13เดือน6ครับผมเดี๋ยวระบบ crafting จะมาในวันที่13เดือน6นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค โดยรวมแล้วน่าสนใจมากครับอันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่าว่าไอ้ตรงนี้คือทำอะไรได้บ้างนะฮะนี่ตรงนี้นะครับทุกคนโอ้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า how to play ก็คือ earn power of friendship นะฮะ เขาบอกว่าให้เราหาขวดแห่งพลังเพื่อนของเพื่อนนะครับ จากการที่ลง quest นะครับ แล้วก็Become best buddy นะฮะทุกคนก็คือหา milestone to unlock beamy buddy นะครับ เราไปเริ่มกันดีกว่า quest เป็นยังไงนะฮะโอเค quest อ่ะมาดู quest กันนะอ๋อ feeling เหมือน Secret Agent นะครับ feeling เดียวกันเลยนะครับโอเค feeling เดียวกับ Secret Agent เลยนะครับทุกคน โอเค นี่ไงถ้าเกิดเราหาได้สูงสุดเราก็จะได้เป็นตัวนี้เลยนะ น่าสนใจมากนะครับ เป็นติด buff ทุกอย่างเลยนะครับ น่าสนใจจริงๆนะ โอเค อันนี้เป็น defeat 1,000 enemy in jellyfish raid นะครับ ก็คือเราต้องไปต่อสู้กับ jellyfish นะครับ ไอ้ตรงนี้ นี่ด่านนี้ด่านนี้ จึ๊บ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 เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ นี่ด่านนี้นะครับ นี่นะฮะให้เราฆ่าศัตรูนะ1,000ตัวนะครับเราก็จะสำเร็จ quest แล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปแยกมาแล้วกันนะว่า quest ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะครับผม ชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับทุกคน จุ๊บจุ๊บทุกคนจ้า เจอกันจ้า